สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการ Hello Cello นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนขึ้นไปเกาะลอยฟ้าชั้นบนสุดนะครับ อ่า สำหรับใครที่มีโยรุก็ไม่ต้องมาเกาะนี้ก็ได้นะครับ แต่ใครที่ยังไม่มีโยรุผมแนะนำให้มาเกาะนี้ก่อนนะ มามาเกาะมารินฟอร์ดเสร็จให้คุณเดินมาตรงนี้ จะมีผู้ชาย ขายของอยู่ตรงนี้ ให้คุณคุยกับเขาแล้วกดไปที่คำว่าแคนนอนนะครับ นี่นะ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมอ่านแคนนอนถูกหรือเปล่า อ่ะกดซื้อไปเลยครับ มันจะขายอยู่ในราคาหนึ่งแสนนะครับ พอเราซื้อมันมาแล้วก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณเนี้ยครับ นี่นะครับ พอยิงออกไปมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยครับ พิว พอได้มาแล้วใช่ไหมครับ ก็ กลับไปเลย ผม save ไว้ที่เกาะลอยฟ้าแล้วนะ ถ้าผมจะเท่าที่ผมจำได้ ผมจำได้ว่าผม save ไปแล้ว นี่ <coughs> ตอนนี้ผมก็ใช้ผลหมีอยู่นะครับ พอเราขึ้นมาแล้ว ก็ นี่นะครับ ผมจะสอนโดยการไม่ใช้ผลนะครับ ไม่ใช้อะไรเลย ก็ทางนี้นะครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้นี้ก็ขึ้นมาได้แล้วครับ อืมอาจจะเปลือง energy หน่อยนะครับ แต่ก็ลองทำดู อาจจะผมจะสอนอีกรอบนะครับ ขึ้นมาบนต้นไม้นี้นะครับ อืมครับ กดกระโดดพุ่งกระโดดพุ่งกระโดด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 พุ่งพุ่ง แต่ถ้าเกิด อันนี้นะครับอ้าวอ้าวถ้าเกิดตกแบบนี้ก็ ขึ้นใหม่นะครับ ถ้าเกิดตกมาแบบนี้ก็แนะนำให้ขึ้นใหม่นะครับ บางคนอาจจะมีตกไม่ตก แต่ถ้าเกิดตกก็จะประมาณนี้ ผมจะขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวหามุมก่อน ไม่ใช่ผลไม่ใช่อะไรเลย กระโดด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 ชุบโอเค อ่ะพอมาถึงบนนี้ใช่ไหมครับ สำหรับใครที่ยังสำหรับใครที่ยังไม่เลเวล สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับให้มาฟาร์มตรงนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบให้มาฟาร์มตรงนี้ พอเลเวลสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าก็ให้ทุกคน อ่ะทุกคนจะเห็นโบราณสถานอยู่นะครับ ให้ขึ้นมา มันจะมีก้อนเมฆอยู่ อ่ะ อย่าเพิ่งมาสนใจนี่ข้างหลังจะมีหีบสมบัติ ก็เมื่อกี้สำหรับใครอ่ะที่มีโยรุ ก็ใช้โยรุ skill แรก อ่ะของผมอาจจะไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ cannon แต่จริงๆโยรุ skill แรกใช้ได้นะครับ อ่าพอใช้ cannon แล้วก็กระโดดขึ้นมา นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะว้าขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับ cannon cannon เนี่ยไม่ต้องใช้ skill ก็ขึ้นมาได้เนี่ยแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้วไป ตอนนี้ผมมีผลหมีอยู่สอง skill นะครับ พอดีจะมาสุ่มผลแจกมือใหม่แต่กลับได้ผลหมีมาก็เลยกินเอง ปิ้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาสอนขึ้นเกาะลอยฟ้าชั้นบนสุด ไว้คราวหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ